นี้เป็นครั้งที่15ตรงกับวันที่24เดือนพฤศจิกายน2568ข้าพเจ้านายพิรัสสอนน้อยเ c e บุ๊กนุกพิรัสสอนน้อยรหัสเจ็หรหัสเจ็ดขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังคบ,บูชาและเป็นอาเารียบบูชาในองค์พระความปฏิเทวราเจ้าองค์หลวงปู่สาเร็จรุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมในอนุโมทนาในการสวดสาธยายของพระเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรยัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรรนานิจิตของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแกร่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป หนึ่งบวสโสชุมนุมเทวดาสมบัต,ติจักรวาลิสุอัตราขันฉุดคัชฉันตุเทวดาสัทธมังมุนิราเทสษะสุนันตุสักโมกะทงังสเคกะเมจารุเปคิริสิกาและและแตะเตจันจริเกวิมาเนทีเปรลเถจเถราเมตุตนะลุวะนะขะอเนเคห่าวัตถุไม่อิเกเตปุมาใจจันตุเทวาชะชะชละ ทะละวิสเมยยะคะคันธพันนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวะราวัเจนังสาทวเมสุนันตุธัมมสุนักาโลอายมัตันตาธัมมสุนักาโลอายมัตันตาธัมมสุนักาโลอายมัตันตาสองบูส่วนนิมมานสิทธิคาถานโมตัสสะภะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามบสวดสัจจคดียากระฐานันติเมสารังอัญญังพุทโเมสารังวรังเอเดนะสัจจวัชยณะโสติเมโหตุสัพพทาหนันติเมสารังอัญญธมโมเมสารังวรังเอเดนะสัจจวัชยณะโสติเมโหตุสัพพทาหนันติเมสารังอัญญสังโฆเมสารังวรังเอเดนะสัจจวัชยณะโสติเมโหตุสัพพทาสี่บทสวดมหากาลุณิโกนาโธหิตา บทสี่บทสวดมหาการลุยโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการลุนิโกนาโถหทายสมภปาณินางบุเรตวาปารุมีสภาปโตสมโพดิพุตมังเอเดนะสจาวเชนะมหนตุสมภุปัทวามหาการลุนิโกนาโถหิทายสัมภปานินางบุเรตวาปารุมีสภาปโตสมโพธิพุตมังเอเดนะสจาวเชนะมาหนตุสมภุปัทวา มหาการริโกนาโถสุขายัสัมพปานินามปุเรตวาปารุมีสภาปโตสมโพธิมุตตังเอเตนะสจาวเชนะมาโหนตุสัมภูปัทวาห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมเเมสดังเอกังสมยังพควาสเกสุวิหารติกปิลวตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสติงบัญญามเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจารุขตาดุหิเทวดายาปุยนะสันิปติตาโหนติพระกวันตังทัศนายะพิขุสังคันจะ อะโคจะตุนางฟทาวาสกายิกานางเทวานางเอแต่ท,ะทะโหงสิอายังโคพระวาสกเกสุวิหรติกปิละวถตุสมิงมหาวนเนมหาตาพิขุสังเคนะสถิงบรญจมเตหิพิขุสฟเตหิสเพเหวะอาราหาันเตหิทัศหิจโะลกขาตาุหิเทวดาเยาูเย,ยนะสันนิปติตาหนติพระวันตังทัศนายะพิขุสังกัญจักยานุณะมยังปิเยนะพระวา เนุปสังกมยามะอุปสังกมิถวาพระวันโตสันติเกปเจขาคาถาภาสยามติอดโคตาเทวตาสยธาปินามภะละวาปุริโสสมมัชตังวาปาหังภาษาระยะภาษาริธังวะปังสัมมินชยะเอวะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันดรหิตาพระวันโตปุระโตปาตุระหังสุอดโคตาเทวตาพระวันตัง อภิวาเทตวาเอกบันตังอตังสุเอกบันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระกันโตสันิเกมังคถังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมะสมัยยังทกิตายวะอปราชิตสังคติอตาโคอปราชเทวตาพระกันโตสันนิเกมังคถังอภาสิตัตตะพิขโวสมาทหังสุจีตังอัจโนอัตโนอุชุกมังังสูทรัตถิวเนตานิคะเฮตวาอินทริยานิรขันติปันติติ อาตโขอัปราเทวตาพระโคนโตสันติเกยมังขะังอภาสิเฉตวาวยขี่ังเฉตวาบรีขังอินทขีลังอวอจะเมเมชาเตจโจรันติสุทาวิมะลาจะขุมตาสุทันตาสุทันตาสุสูนาคาติอาตโขอัปปราเทวตาพระโคนโตสันติเกยมังกะดังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนางคาตาเสนเตคมิสันติอภิยภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกยังปริเพรสันติติอาตโขพระควาพิกูมันเตสิเยปุยนะพิกเว ทัศสุโลกทาตุสูเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัศนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกเวเหสูงอธิดามัทนานางรัถันโตสมมาสมุทธาเตสัมพิพระวรนตานางเอตาปรมายวเทวตาสันนิปติตาเหสูงสยถาปิไมหังเอตารีเยปิเตภิกเวภพิสันติอนาคตตมัทธานางรัันโตสมมาสมุทธาเดสัมพิพระวันตานาง พระขวานตนังเอตาพร้มมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสัยยถาปิมหังเอตารีอาจิคิสามิพิกเวเทวกัยนังนามานิกิติสามิพิกเวเทวกัยนังนามานิเสนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกัยนังนามานิตังสุนาทัสสารุกังมณัตสิกโรธรรมาศิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิขูภาคอนโตปัจโสสุงพระขวานเอตัเทวโอจั เซลโลกัมนุษย์กสัมิยะถาภุมาตะตัตฟิตาเยสิตาคีริคัพพลังไปหิตตาสมาหิตตาปุธุสีหาวัสลีนาโลมหังสาพิสามพุโนโอทารมะนัสสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิลาพิญโยปจัสเตยัตวาวเนกาปิละวัทเว ต่ตัวอรมรติสถาสาวเกเคนสาวเสนรเตเทวคยาพิคนาเตวิชนาดาพิกโกเตจะอาตาปมมะคดุงฟุตวาพุทธลาสษณสนังเตสัมปาตุระหุยานาังอมนุาานษษามาาสาาาาสานะทัศนังอเปเกสตามัทธุงสาสังอาตาฟตวลินสรางเอเกสาสนังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตามาทาัทธุงทิสาสภาปราหงตัญจสภังอภิญญา วาวคาิตรวานะจกักรภมาตะโตอมยิสตาสาวกเกศสา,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 าเสนรเตเทวกรยาปิฆนาเตวิชานัฐพิกโวเย,ยวหังกิติยิสามิกิราชิอนุปปสสสตะสาสาวิขาภูมากาปิรวัฒวายทิมันโตชิเดมันโตมณ์มันโตยาสสินอมปทมนาภิกามุงพิการังสมิติงวานาง ชาสหัสสายเหมวัฒายักษานั้นตะวนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตนะมันโตยัสสิโนมหามานาอภิกรรมุงวิกนังสมิติงวะนังสาดาคิราติสหัสสายยักานั้นตะวนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตนะมันโตยัสสิโนมหามานาอภิกรรมุงวิกนังสมิติงวะนังอิเจเตโสระสหัสสายยักษานั้นตะวนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตณัฐวันโตยัสสิโนมหามานาอภิกรรมุงวิกนังสมิติงวะนัง เวสามิตาปรรจรสตานิขานันตะวันณิโนเทมันโตชุดิมันโตนั่งมันโตยาสสสินโนปทามานาภิกามุงพิคนังสมิติงว่นางกุมพิโรราชคิราชคิราชคาฮิโกเวปุลวะเบบุลลัสสานิเวสนางพญโยนางสตตะสาสังขะนังปะยุรุปาสติกุมพิโรราชาคาฮิโกโสปาคะสมิติงว่นางปุริมันจัตที่สังราชาตตาโต ภาษาสติกันทพนางอาทิปติมหาราชาเยชส,สิโสปรุราปีตสาพาโวอินทนามามหาพลายที่มันโตชุดิสสมันโตสสนะมันโตเยชสิโนโมทมานาพภิการมุงพิกนังสมิติงว่านางทักขินันจ์ที่สังงราชาวิวรุณโถทปภาษาสติคุมพันานางอาทิปติมหาราชาเยชสิโสปุราปีตสาพาโวอินทนามามหาพลายที่มันโตชุดิมันโตนะมันโตเยชสิโนโมทมานาพภิการมุงพิกนังสมิติงว่านาง ปัชิมัญเจที่สังราชาวิรุปโขปรสาสตินาคางอธิปติมหาราชายสสิโสปดาปิทสาพาโวอินานามามหาปรายที่มันโตชุดิมันโตนาวันโตยสสิโนมทัพมนาพิกามุงพิกานนงสมิติงว่านาง กุตารัญจที่สั่งราชากูเวโรตปรสาสติยะคณากรธิปติมารชาชยะสสิโสกุตาปีตาสาพระโวยนานามามหาบาลายิมันโตชุดิมันโตวันวันโต,นตยสสินโนมธโัมานาวิกามุงวิกนังสงมิถึงว่านางปริมาทีสัง่งทตาละโถทักคีเนนาวิรุฬหโกปชิเมนาะวิรุปคโคกูเวโรอุตลังทิสังจตาโรเตมหาร,ราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมนาทั้งสุวเนกาปิรวเทวัทเว แต่สังมายาวิโนทาสาอันกูวันจินิกาปทามายาคุเนนทุเวเนนุวิภูเจวิปโตสหะจันทโนกามเสถะกินนุมันตุนิมันตุจะปานาโทปัมมโยเเทวสุโตจุมาตลิจิตเสโนจกันทพนะโราชาเชโนสโบอาโคบัญจะสิโคเจวะติมพระูสุริยวัชสาเอเตจันเจจราชโนคันทพาศาสลาจุปีโมทะมานาภิกามุงพิกนังสมิตริงวนางอาถาโคนาภาษานาคาเวสาราสาตจักกากรรมพัส กัมพรกัมพรัสสัตตราอาคูปายาคารายาดิพิยมุนาสตาถัาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวโนมหานาคโคโสปาคาสมัมปิงดวงนางเยนะครับราเชสา,าสารนติทิพาติจาปะคิพิสุตจะาโคเวหายาสา,าเตวนะ มชัปปตานชิตุราสุปนาอิติเตสานามังระไพยันตานะครับราชาณมาสิสุปนาโตเขวมมะกาสีวุฒโทสานาหิวจาหิอุปวายันตานาคสุปนาสารณะมากังสุบุตังชิตาวัชราหันเทนะสุบุตังอโวราสิตาพาตโรวาสวัตเสเตทิมันโตยัสสินโกรักกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวกสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจีสหทัญจาพริปุตานังสุเพเวโรจนามกาสนัยหิตวาพระดิเงเสนังละหะ ละหกพัทธมุปาขมุงสมโยธานิปัตันเตพิุนังสมิติงว่านางอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมโจะยะส,สาสหเมตา,ารุณากยิกาอคูเทวายะสิโนโทัศเสเดทศสกายาสเพนะันัตวนิโหนริมันโตชิดมันโตนาวัน,นโตยะสิโน,โน,โน,โนมมทามานาภิกามุงพิคนังสมิติงว่านาง,วนางเวนทูจะเทวา สาลีจะอสมาจะทุเวยะมาจะนสโสบานิสาเทวาจะนามาโคปุรคิตาสุยโสบานิสาเทวาสุริยม,มาโคปุรคิตานักขาันนักขันตานิปุราาคิตวาอาคูมันทวรา,า,วา,วาวรอ,อาคาวสุนังวัสโวเสถโสโกภาขาปุรินทัตโธท,ทเสเตท,ทัสตากายาสเพนานัตตะวน,นิโนอิทิมันโตชุดิมันโตนะมันโตยาสสิโนมโมทามานาอภิการมุงพิคดังสมิติงวานางอาตาคูสาภูดเดว,วาชาลามิก มัคคิสิกาลิวะอริทกาเจโรชาจะอุมาปภะนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาเจอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสีโนเทศเดทภาษากายาสเพนะนตะวัณิโนธิมันโตชิมันโตวะนันโตจะเจสีโนมทามนาอภิกรรมุงพิวดังสมิติงมะนาง สมณาหมหาสมณามานุสามานุาสุตมากิธาปะสุฟิกาอาโคอาโคมโนปะโทฟิกาอัฐาโคหารโยเทวาเยจโลหิตวาสินโนปรโา,า,า,รา,า,ารุคามหาปารุคาอาโคเทวาเยสสินโนท,ทัศเสเตทัศสากายาสเพยน,น,นันตะวนิโนอิธิมันโตชุดิมันโตนาอนโตยยสสินโนพระรามนาอาภิกามุมพิกดังสมิติงพุนางสุาาขากรุมหาอรุณาอาโคเวคานะสาสหโอทาตะไครหาปามุขาอาโคเทวาวิจคนาฟดามตาราคชามิสกาจจเยสสิโนทะยังอาคาปะชุโนโย ทิสาอภิวสติทเสเตทศกายาสเพนานัตตะวนิโนอิทธิมันโตชิดมันโตวันะันโตยะสัสิโนมัามาาภิกามุงพิคอนังสมิติงว่านางเขมยอาตุสิตายามาคตกาจายะสัสิโนสัมพิธกาละมะเสถาจตินามาจะอาสวานิมาโนติโนอาคูอัฐาคูปรณิมิตาทเสเตทศกายาสเพนานัตตะวนิโนอิทธิมันโตชิดิมันโตวันะวันโตยะสัสิโนมัามาาภิกามุงพิคอนังสมิติงว่านาง เศเษเท,เทวน,นิกายาสเพนานตตะวน,นิโนนามาณวณีเวเยนะอาขันชุมเยจันเยส,สัิสาสหาปวุทธาชาติมัคีรังโอคตินามโอคตินามนาสวังทิเกโมคาตะรังนาคังจันทังวอสิตาสิตังปามาปนวะโตจบุตัยธิมะโตสาสานันนังกุมารโรติโสจสะโสภราฆาสมปิฏิงวานางสาส,สพรามะโลกานางมหาพรามาพิธิปฏิอุบาปโนชิติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัศเสตาอสุราอาโคปเจกะ วะสวดติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโดภาริวาริโดเจจะ เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมรุเสนาภิกามีปัสสากันหาสามันทียังเอถาคนาถาพันถารายเคนะพันธะมัทุโวสมันดาปริวาเลถามาโวมุลิถาโคจินังอิติตถามหาเซโนกันหาเซนาอเปสยิปานินาตะละมาจะสรัางกระตะวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโกรตนะยันโตสวิจุโกทราโสปจุทาวติสังมุโตอสยังวเสตัญจัสพังกภิญญาญาบวัคิโตวานะจะคุมาตะโดอมรยิสตานสาวเกสาเนวระเตมรุเสน พิกันดาเตวิชัยนา,าพิกโวเตจะอาตาปะมะากรรุงสุตวาพุทธสาสาวนางวีเดอรายกิหิปะกามุงในสังโลมัปีิฉยุงสเพวิชิตวิธิตะสังคามาพยาติดายาศิโนโมอทันติสหพูเตหิสาวกาเตชนเอสุตาติหกบทส่วนจุนลลชัยยะปอลกร นโมเมพุทธเตชะสาวรัตนะตยะธรรมิการเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปปารัมเมสุราสิทธิพรมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมพีรักขกาสมุตธาภูตงคังคาจะจะสัสพรมะชัยยะปสิทธิพระอนุเตชยชัยยะทารณิทารณีอุทธิอุทตีนาธินาทีชัยยะชัยยะขาคนละตนละนิสัยนิรายนิรายสายเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะ คมพีระโสมพีทาเคนทนาคีปิสาจปุตารีชัยยะชัยยะทุนิมิตาอุโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุทาทานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขสัตตุาชัยยะชัยยะจำปาธินาคกุระคันโตกชัยยะชัยยะคจจคณณตุรงสุกะระผูชงสีหาพยคีตีปาชัยยะชัยยะวรุณะมุขายตาชิตะชิตะเฟนาลรีปุณะสุธินารดี ชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะทรณิตะทรณีตะเลสธทาสุชยา ชัยยะชัยยะทรณีสารตีนศรัทธาชัยยะชัยยะมังกราปัญญาภาวะเกชัยยะชัยยะวาวรุณะยะเกชัยยะชัยยะรักเสสุระผู้ชเตชาชัยยะชัยยะพรมเณทขณาชัยยะชัยยะราชาธิราชใจชัยยะชัยยะปทวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรฮรุนทรินเทวาชัยยะชัยยะพรมา佛陀โขชัยยะชัยยะนาโควิรุธโควิรุปโขจนทิมารวิ อินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวารุโนปิจะอคิวายโยจะเปาชุนหัวอุมาโรธดลตโกอัฐารสะมหาเทวาสิทิตาปัสสะอาทโยอิสินโนสาวกาสภาชยะรามโมพะ้อานุเตชยะธรรมโมจะฝังโคจะทัสสะปาโลจะชยยะกันงเอเรนะชยะเตชนะชยะโสธีพะ้อานุเตเอเรนะพุทธเตชนะหุนเตชยะมังคลังชยโยปิ พุทธศาสดาสุริมโตอยังมารสสะจุปาปิมตโตปราชิโยอุโคสยามุริมันเตโมทิตาชยะตาพรรมะคณาเมเฮสินโญชโยปีพุทธศาสดาสุริมโตอยังมารสสะจุปาปิมตโตปราชิโยอุโคสยามุริมันเตโมทิตาชยะตาอินทะคณาเมเฮสินโญชโยปีพุทธศาสดาสุริมโตอยังมารสสะจุปาปิมตโอ ปราชโยโคเซียมบุริมันเตมุทิตาชยัตถาเทวคณามเหสิโนชโยปีพุทธศักริมะโตยังมรัสยปาปิมะโตปราชโยโคเซียมบุริมันเตมุทิตาชยัตถาสุปนัคนาเมหสิโนชโยปีพุทธศักริมะโตยังมรัสยปาปิมะโตปราชโยโคเซียมบุริมเตมุทิตาชยัตถานาคคณาเหสิโน ชโย,ยปิพุทธสาฟรีมะโตอายังมารัสัจปาปิมะโตบราชชโยโอโคโสยัมบดิมันเตปโมทิตาชัยยะตถะาสพรัมคนามเฮสิโนชีย,ยนโตโอริยามูเรศกยนานังนันทิวัฒโน เอวังกวังว no? ิชโยโหหิเชยสูเฉยมังคะเลอราชิตาปลังเกสีเสบันทวิโปคะเลอภิเสเกสัมภพุทธนาอะครปตบมรติสุนักดังสุมังคลังสุปาะทาสุขทีตัง ja สุขโนสุโมุโตจะสุยิทังปรมัจาริสุปตะกินนางกายกรรมังวจากรรมังปตะกินนางปตะกินนางมโนกรรมังปณีทีเตปตะกินาปตะกินานิเกตวานะละบันตเถะปตะกิเนเตอัฏฐลธาสุกิตาวิรุธาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาหัวนทะ สัพพะสัพเพหิยาติพิสุนันโตพนโตเยเทวะสุมิงฐานเนอธิคตาทีขยุกาสทาหนตุสุกิตาหนตุสัพพะทาระขันตตสัพพะสัตนาระขันตุชินะสาฟนางยากาจิปัตนาในสังสเพปูเรนตุมะโนรัฐายุยตตะกาเลวัสสันตตวัสังวัสสาวะรา,ากาโลคาจุปจัต เทวาเตสังนิวาวเรนตุจะสัมพัทธากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถาวรหังเจตบุสววธรรมนิยามาสุตังเอวามเมสุรางเอกังสมิยังปะกาวาสาวัติยังวิหรารติเชตะวะเนอนากะปินทิกสะอราเมตัตตะโขปะกาวาภิขูอามันเตสีพิขวติพระทันเตติเตภิกขูภวันโตปจโสสุงปะกาวาเอตเถาววาจัก อุปาทาวาพิคเวตถาคตนาอนุปาทาวาตถาคตนาทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสเปสังกรานิจาติต,าาตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุ ยิตวาอภิสเมตวาอจิคติเสเสติปัญจเปติปัญหาเปติวิวรติวิพัชติอุตานีกรลนติสเพสังคารานิชติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังหิตาวัสสาธาตุธรรมธิตตาธรรมนิยามตาสเพสังคาราทุคาติตังตถาคตัวอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุยิตตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญจเปติปัญหาเปติ วิวัตริวิพัาชติอุทานีกโรโณติสเพสังฆราธุกาติอุปทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปดาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมมนิยามตาสเพธรรมาอนัตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชยตวาอภิสมเมตวาอจิคติเทเสติปัญจเปติปัญธาเปติวิวัตริวิภัาชติอุทานีกโรโณติสเพธรรมาอนัตติติธรรมวัวจักปะขวาน อัตมานาเตพิขูปภาวันโตภาษิตังอภินันทุนติแปดบสวดพัดเทกะรัตตากาถาอติตังนานวะขเมยยะนปัตติกังเขอันานาขตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วง ไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยธะะตีตมปะฮีนันตังอัปปัดตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ล้าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธรรมังตถาทัทธวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปางตังวิทาพัฒมนุพระรูหเยผู้ดใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งงเง่นคลอนแคลนเขาควรพระบูญอาการใช้นั้นไว อชเชวะกิจจะมาตะปังโกโกชัญญามราณะงสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮีโนสังขารันเตนะมเหมหาเสเนนะมัจจุนาการผัดเพีย้ยนเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาลาปิงอโหรตะมาดันทิตังตังเวพัตเทโกโรโตติสันโตอจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมเขาเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงรายตีเดียวก็น่าชม 9. บวชวัวธรรมะสังเวครับปัจเจเวคณนะสะเพสังคารานิจาสังขารคือร่องางกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังคารคาทุกขาสังขารคือร่องางกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น,ม,น,นมันเป็นทุกมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้ว แก่เจ็บตายไปสเพรามาัตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแลไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเราอุว heures, meter, ังชีวิตตังชีวิตปีของไม่ยั่งยืนทุบังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมมยามฤตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มารณะปะริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยจะตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวตัตาควรที่เสริงเวทอายังกายโยจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเบดวิญญาโนขันปสัสจ,จากวิญญาจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสติจากนอนทับปทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขารังีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฝืนนิรถาทางหาประโยชน์ไม่ได้อน,นิจาวตัตตสังขาราสังขารทั้งหลายม่เที่ยงหนออุปาทะ วะยะธรรมมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุป,ปัตชิตตวานิรุย,ยันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปตทสังอุปสมโมสุขโขความเข้าไปสงบรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพส,สัตะสเพสัตาเมรันติจะสัตทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มอริสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เถวหางมริสามิเราก็จแตกตายอย่างนั้นเหมือนกัน ณทิมัฐาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยสีบบทสวดเมตาย,ยังกินจิยังกิจิคุสรัางะมังสเพหิพระเทหิกะัังบุญยังโนอนุโมรันตุ สุนันโตโพนโตเยเทวาสมิงฐานีอธิกตาทีคายุกาสตาหนโตสุกิดาหนโตทุกขาปุโมนชนโตมาตาปิตาสุกิดาหนโตทุกขาปุโมนชนโตสเพยาติกาสุกิดาหนโตทุกขาปุโมนชนโตสเพยาติกาสุกิดาหนโตทุขาปุโมนชนโตสเพยปิสาสเพยยขาสเพยเบดาสุกิดาหนโตทุกขาปุโมนชนโตสเพยอาจาริยุปัชชายะ สุกิตาหนตุทุกขาปุรุันตุสเพนะกขตาสุกิตาหนตุทุกขาปุรุันตุสเพเรวานสุกิตาหนตุทุกขาปุรุันตุสเพสมาตินางสมิชันตุโบสิบเอ็ดบวสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสตุวอะคันติมายะอิทิภะคะวานโมโพธิสตุวอะคันติมายะอิทิภะคะวานโมโพธิสตุวอะคันติมายะอิทิภะคะวาสิบสองปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหาร ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคาเลโพธิคาเลติหิงติหิงตาธรรมะทานในะพระวันตุปูชิตาโสทิ้งโยรนเดทาวิหารมันทะเลเทราจะมัจจานวาาจะพิฆวะสารมิการธนาปฏิอุปาสกาขามาจจเทสานิขมาจะอิสราสัมบาระภูตาสุกิลาพระวันุเตชราู้ชายเยปิจะอันทัศสามภาวะสังเสริฐชาตาอัตวะปปาริกา นิยานิกังธรรมะวังปฏิจเตสมเพปิทุกขสาสก์วลนตุสังขยาทาตุจิรังฟังนโมธรรมโตราจบุคณาสงโคหนตุธรรมโควะอัตไยยะจิหิตายยะจามิหโรกันตุสาธโมสัมเพปิธรรมะชาริโนวุทิงสมบาปุโนยมัตธรรมเมะอริย อดีญปเวทิเทประสัญนาของตุสเพปิอานิโนพุทธสาเสนสัมมาทังเบวชนโลกอาเลเทวบุษโตวธิภาายาสดานังสมิทสมิธางเนตุเมธนิงมาดาปตตาจะตระชังนิจังรักันติบุตรกังเอวังธรรมเนวราชนงประจังรักันตุสฟัฏาสิบสามเทวตาอุโยชนะคถา ทุกขปาฏายืนนี้ทุกขาประจาปาฏายืนี้ปพญาโสกปาฏายืนี้โสกาโหตุสเปปิปานิโนเอตาวตาเจอมีสัมปัทธังบุญสัมปัทธังสเปเดวานุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทธังทานังเทตันตุสัตยะสีลังและขันตุสัพพทาภาวะนาพิรุตตาโหตุขฉันตุเทวตาคตา สิบสี่สุมังคนกาถาหุ่ตุสะพังสุมังคังและกันตุสาปเทวตาสัมพุทธานุภาเวนะสติโหตุนิรันดรังหุตุสะพังสุมังคังและกันตุสาปเทวตาสัมพัทธมานุภาเวนะสติโหตุนิรันดรังหุตุสะพังสุมังคังและกันตุสาปเทวตาสัมพัทธังคานุภาเวนะสติโหตุนิรันดรัง สเปพุทธาพระรัตตาปฏิเจรานั้นจะยังพลังอรหันตานันจะเทชนะระขังพันธมิสสปัสโซสเปพุทธาพระรัตตาปัจเจกานั้นจะยังพลังอรหันตานันจะเทเชนะระขังพันธมิสสปัสโซสเปพุทธาพระรัตตาปัจเจกานั้นจะยังพลังอรหันตานันจะเทชนะระขังพันมิสสปัสโซสเปพุทธาพระรัตตาปัจเจกานั้นจะยังพลังอรหันตานันจะเทชนะระขังพันธมิสสปัสโ สเปพุทธามรับปตาปเจคันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชนะพระขังพันธมีสัพโสสเพพุทธาปรับปตาปเจกานั้นจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชนะระขังพณนมิสัพโสสเปพุทธามรับปตาปเจกานั้นจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชนะระขังพันมิสัพโสสเปพุทธาปรับปตาปเจกานั้นจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชนะระขังพันธมีสัพโสสเปพุทธาสเปพุทธาพระปตาปัเจกานั้นจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชนะ รักขังพันธรรมิตรสัพปโสสัพเพศพุทธาพระธตาปฏเจากานันจะยังบังอละหันตานันจะเทชนารักขังพันธมิตรสัพปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสารยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอนมกร้าวอุทิศถวายเป็นบราเนเจกุศลด่สมเด็จพระนางเจ้าฟริกิจพระบมมาาชินีนาพะบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลายขออนิสงสงแห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นสัพพะสุติมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก้วคลา,าดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมา,าชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิจิตตั้งมั่นในพระธรรมคำผ่อนเนงองพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความมดีง ตลอดการและนานอีกทั้งขอเทพทเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,น,นี้โปรประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดสิทธิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้เคารพอง,องและบูชานุปกประคนิเทินสาธุ